ความเดิมในตอนที่แล้วหลังจากที่พวกแม็กกี้วางแผนที่จะเข้าไปบุกฐานทัพของบูราซี แต่ทว่าพวกมันก็ไหวตัวทัน และทำการระเบิดฐานเพื่อต้อนซอมบี้ให้เข้ามาเล่นงานกลุ่มผู้รอดชีวิต ส่วนทางด้านของนีแกนที่ต้องเผชิญหน้ากับโคแอดและเขาก็สามารถช่วยชีวิตนายอำเภอเพอร์รี่เอาไว้ได้ สวัสดีครับ วันนี้ทุกคนจะได้ฟังสรุปเนื้อเรื่องภาพยนตร์ซีรีส์จาก AMC อย่าง The Walking Dead Dead City ใน EP ที่ 5 กันแล้วนะครับ ถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ และถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ หลังจากที่พวกเมกี้ครับหนีลงมาทางท่อระบายน้ำที่นั่นก็เต็มไปด้วยซากศพครับที่ทับถมกันเป็นพันๆและเป็นแหล่งสังเคราะห์แก๊สมีเทนให้พลังงานกับแก๊งบูราซี อาเมย่าจึงถามว่าแล้วเด็กหญิงคนนั้นคือใครกันล่ะ แม็กกี้จึงบอกว่าเด็กคนนี้มากับฉันเองแต่ทว่าเธอไม่ค่อยจะพูดสักเท่าไหร่ไม่ค่อยจะเชื่อฟังอีกด้วยแม็กกี้จึงขอไฟฉายสำรองจากโทมัสโซ ในจังหวะที่อาเมย่าจะเข้าไปหยิบไฟฉายจากกระเป๋าของโทมัสโซชายหัวโล้นจึงรีบตอบไปทันทีว่าผมหยิบเองก่อนที่อาเมย่าจะโทษตัวเองว่าฉันผิดเองที่พาทุกคนมาตายฉันไม่น่าสนับสนุนเรื่องการบุกมาที่นี่เลยแล้วพวกมันรู้ได้ยังไงว่าพวกเราจะบุกมาแล้วฉันพลาดอะไรตรงไหนไปล่ะโทมัสโซจึงเข้ามาปลอบใจพร้อมกับบอกว่าเราไม่มีเวลามาคิดเรื่องนี้แล้วตอนนี้เราจะต้องหาทางหนีออกไปจากที่นี่ให้ได้ก่อน ก่อนที่เริ่มเดินทางกันต่อโทมัสโซบอกว่าถ้ารู้สึกหน้ามืดเห็นภาพหลอนหรือว่าจะอ้วกให้รู้เอาไว้ว่ากำลังถูกพิษของแก๊สมีเทนเล่นงานอยู่ฉะนั้นเราจะต้องรีบออกไปจากที่นี่ ซึ่งระหว่างที่พวกเขาเดินทางกันต่อภายในนั้นซอมบี้มันก็ยังไม่ตายหมดครับมีบางตัวที่ยังขยับอยู่ ภาพตัดมาที่นีแกนกับนายอำเภอทั้งสองเข้ามาหลบในร้านร้านหนึ่งครับซึ่งตัวนีแกนเองก็ขอต่อรองเรื่องที่เขาถูกหมายจับนีแกนบอกว่านักเลงที่ฉันฆ่าไปนั้นทำร้ายร่างกายเมียของฉันถ้าเป็นนายแล้วก็คงจะทำเหมือนกับฉัน ในขณะนั้นเพอร์รี่ก็บอกให้นีแกนส่งอาวุธมาให้กับเขาและหาทางออกไปจากที่นี่ทั้งสองครับหนีออกมาทางด้านหลังของตึกนีแกนจึงถามว่าแล้วเราจะไปที่ไหนกันล่ะเราไปที่ไหนไม่ได้แล้วเรือของนายก็จมไปแล้วเพอร์รี่จึงบอกว่าเราไม่ได้จะไปเอาเรือแค่ไปเอาท่าเรือต่างหากตัดท่าเรือออกมันก็ลอยได้แล้วนั่นก็ทำให้นีแกนรู้ได้ทันทีว่าเพอร์รี่นั้นเคยเป็นคนที่นี่มาก่อนโดยที่เพอร์รี่เคยทำงานให้กับรัฐเป็นคนเก็บเศษขยะที่ท่าเรือรักษาแม่น้ำให้สะอาดเพอร์รี่จึงถามกลับนีแกนไปว่าแล้วนายล่ะเคยทำอะไรมาก่อนนีแกนจึงบอกว่าฉันเคยทำงานให้กับรัฐเหมือนกันเป็นครูพละซึ่งในขณะเดียวกันนั่นเองซอมบี้ก็ได้ตามพวกเขามาติดๆทำให้ทั้งสองครับจะต้องรีบหาที่ซ่อนพวกเขาจึงหนีเข้าไปยังตึกร้างแห่งหนึ่งที่นั่นมีตุ๊กตาที่ถูกตัดแขนขาออกมาต่อกัน ทำให้ทั้งสองคิดว่าที่นี่อาจจะเป็นสถานที่ของคนที่เสียสติไปแล้วแน่ๆ ก่อนที่เข้าไปสำรวจภายในนั้น ภายในตึกนั้น ทั้งสองครับได้เจอเข้ากับซากศพของคนที่ฆ่าตัวตาย ศพที่แห้งเพราะว่าตายมานานแล้ว และศพนั้นก็นอนตายอยู่บนเก้าอี้ เมื่อเห็นแบบนั้นเพอร์รี่จึงนึกถึงซากศพของพี่ชายของเขาที่อยู่ที่บ้าน และในตอนนั้นครับนีแกนก็ได้พบเข้ากับซอมบี้ตัวหนึ่ง เขาจึงทำการจับซอมบี้ตัวนั้นโยนไปที่เพอร์รี่ และนีแกนก็ใช้โอกาสนั้นครับ พยายามหนีออกมาจากที่นั่น แต่ทว่าเพอร์รี่ก็ได้ตามไปจนทัน และยิงสกัดเอาไว้ แต่เขาก็ยิงพลาดไปโดนประตู ทางด้านของนีแกนเมื่อได้โอกาสหนีแล้ว แต่ทว่าในตอนนั้นนีแกนก็ตัดสินใจที่ยื่นข้อเสนอให้กับเพอร์รี่ เพราะว่าสภาพของนายอำเภอในตอนนี้ครับ เริ่มที่จะไม่ไหวแล้ว นีแกนจึงบอกว่าถ้าฉันช่วยนาย นายก็อย่าลากฉันกลับไปที่นิวบาบิโลนอีก แต่ทว่าเพอร์รี่ก็ไม่รับข้อเสนอนี้ นีแกนที่ไม่อาจจะทิ้งคนเจ็บเอาไว้ เขาจึงเข้าไปช่วยเพอร์รี่ ทางด้านของแม็กกี้กับกลุ่มผู้รอดชีวิต พวกเขาได้เดินทางมาถึงยังปลายทางครับ ซึ่งที่นั่นมันก็มีไขมันของคนตายครับที่สะสมกองเอาไว้ และในขณะเดียวกันจินนี่ที่เห็นทางออก เธอต้องการจะออกไปตามหานีแกน แต่ทว่าแม็กกี้ก็ห้ามเอาไว้พร้อมกับบอกว่านีแกนต้องการให้เธออยู่ที่บริก เราเกือบทำสำเร็จแล้ว แม็กกี้บอกว่าบุคคลที่เธอตามหานั้น เธอยังไม่รู้จักเขาดีพอ เพราะว่าฉันเคยเห็นปีศาจในตัวเขามาแล้ว ฉะนั้นไปกับฉันได้แล้ว พวกเขาเดินทางมาถึงยังทางแยกของท่อระบายน้ำ ซึ่งที่นั่นโทมัสโซก็ได้บอกกับทุกคนไปว่า เราโชคดีจริงๆ ที่นี่มีถังแก๊สออกซิเจนสำรองอยู่ สงสัยพวกนั้นจะเอามาทิ้งไว้ที่นี่แน่ๆ พวกเขาครับจึงแบ่งกันสูดออกซิเจนเข้าไป เพื่อที่สามารถเดินทางไปต่อกันได้ โทมัสโซจึงยื่นแก๊สให้กับแม็กกี้ แต่ทว่าเธอก็ไม่รับ พร้อมกับมองด้วยความแปลกใจ ในตอนเดียวกันนั้นเอง อาเมย่าจึงบอกว่า ฉันคิดไม่ออกเลยว่า พวกนั้นรู้ได้ไงว่าพวกเรามาที่นี่ โทมัสโซจึงบอกว่าอาจจะเป็นลูเทอร์ก็ได้ เขาหายตัวไป แต่ถ้าว่าในตอนนั้นก็ไม่มีใครปักใจเชื่อว่าเป็นฝีมือของลูเทอร์ แม็กกี้จึงส่องไฟฉายไปที่โทมัสโซ พร้อมกับบอกว่าเป็นเขานี่แหละ เพราะว่าโทมัสโซรู้ว่าจะต้องหนีไปทางไหน รู้ว่าจะต้องเข้าท่อระบายน้ำยังไง แต่ทว่าโทมัสโซก็ไม่ยอมรับครับ พร้อมกับต่อว่าให้กับแม็กกี้ว่าเธอนั้นขี้ระแวงเกินไปแล้ว และเธอก็ไม่เคยไว้ใจใครเลย แม็กกี้จึงถามว่าแล้วตอนที่มาที่นี่นายถอดกระเป๋าออกทำไม ก่อนที่นายจะพบถังออกซิเจน หรือว่านายมีออกซิเจนอยู่ในกระเป๋าอยู่แล้ว เมื่อรู้ความจริงว่าเป็นฝีมือของโทมัสโซ อาเมย่าเมื่อรู้แบบนั้น เธอจึงผิดหวังอย่างมาก โทมัสโซพยายามอธิบายว่าที่ผมทำไปก็เพื่อเรา เพราะว่าเราไม่มีบ้านให้กลับไปอีกแล้ว และการที่ยึดเกาะคืนมานั้น มันเป็นเพียงแค่เรื่องเพ้อเจ้อเท่านั้น ทุกคนตายไปหมดแล้ว และที่ผมทำไปก็เพื่อเรา แต่ถ้าว่าอาเมย่าก็ไม่สนใจคำอธิบายของแฟนหนุ่ม หลังจากนั้นพวกเขาจึงเดินทางกันต่อ ระหว่างทางแม็กกี้ก็ยื่นข้อเสนอให้กับอาเมย่าบอกให้เธอนั้นกลับไปที่เมืองบริกพร้อมกับแม็กกี้และจินนี่ ในระหว่างที่กำลังเคลียร์ทางอยู่นั้นแม็กกี้ที่สูดแก๊สมีเทนมากเกินไปทำให้เธอเห็นภาพหลอนและสมองก็เบลอก่อนที่โทมัสโซจะเข้ามาบอกให้พักที่นี่ก่อน ซึ่งที่นั่นมันก็มีซอมบี้ครับที่ยังไม่ตายอยู่ ส่วนโทมัสโซเขาได้เล่าความจริงให้กับแม็กกี้ได้ฟังว่า จริงๆแล้วที่เขารับข้อเสนอของพวกโบราซีก็เพราะว่าพวกมันบอกให้พาผู้คนเข้ามาร่วมกลุ่มกับพวกมัน แล้วโคแอดจะยกเรือให้โทมัสโซนั้นเดินทางไปยังแผ่นดินใหญ่ พร้อมกับบอกโทมัสโซว่าที่แผ่นดินใหญ่นั้นมีชุมชนที่ปลอดภัย มีโรงเรียนสอนเด็กๆ มีบ้าน มีทุกอย่างที่ทำจากอิฐ โทมัสโซบอกว่าผมก็แค่อยากจะไปที่นั่น มีชีวิตที่ปลอดภัยร่วมกับอาเมยา ในขณะเดียวกันนั้นเอง ซอมบี้ก็ได้เข้ามาเล่นงานพวกเขา แม็กกี้ที่เห็นแบบนั้นก็ได้เข้าไปช่วยจินนี่ ส่วนทางด้านของโทมัสโซกับอาเมยาครับ ทั้งสองถูกซอมบี้กัดจนเสียชีวิต แม็กกี้ที่เห็นแบบนั้นจึงเข้าไปปลดปล่อยดวงวิญญาณของทั้งสอง ส่วนทางด้านของโคแอดเขาได้เดินทางมาถึงยังฐานทัพใหญ่ของผู้ทรงอิทธิพลในเกาะแห่งนี้ครับ เธอมีชื่อว่าดามา โคแอดได้เดินทางมาเพื่อรายงานว่าแผนการของเขานั้นสำเร็จไปได้ด้วยดี พร้อมกับบอกว่าตอนนี้นี่แกนอยู่บนเกาะนี้แล้ว ดามาจึงถามว่าแล้วเขาอยู่ที่ไหนล่ะ นายปล่อยให้เขาหลุดมือไปได้ยังไง โคแอดจึงยื่นตานายอำเภอให้กับดามาพร้อมกับบอกว่าเขามาที่นี่แล้วนายอำเภอจากแผ่นดินใหญ่ พวกมันมาที่นี่เพื่อสิ่งที่เรากำลังสร้างที่เกาะแห่งนี้ ดามาจึงสั่งให้โคแอดนั้นไปตามหาตัวนีแกนให้เจอ ภาพได้ตัดมาที่แม็กกี้กับจินนี่ ทั้งสองครับเดินทางมาถึงยังปลายทางแล้ว ก่อนที่แม็กกี้จะเข้าไปบอกว่าไม่ว่าเธอจะเห็นอะไรมา แต่ว่าตอนนี้นีแกนจะรู้ว่าเธออยู่ที่นี่ไม่ได้ เพราะว่าถ้าเขารู้ว่าเธออยู่ที่นี่ เขาจะต้องพาเธอกลับไป และแผนการของเราจะไม่สำเร็จ นีแกนคือกุญแจสำคัญของภารกิจในครั้งนี้ เพื่อที่ช่วยตัวลูกชายของฉัน เขามีชื่อว่าเฮอร์เชล ภาพได้ตัดมาที่นีแกนกับเพอร์รี่ ทั้งสองครับเข้ามาหลบซ่อนตัวภายในรถบัสโรงเรียน ก่อนที่นีแกนจะทำแผลให้กับเพอร์รี่ ทั้งสองครับจึงตัดสินใจที่พักที่นี่ก่อน เพอร์รี่จึงเล่าเหตุการณ์ในอดีตให้ฟัง ก่อนที่เกิดเรื่อง ฉันกับพี่ชายที่มีชื่อว่าโจ ได้งานทำที่ท่าเรือ แต่ทว่าพี่ชายของฉันมันหัวร้อนง่าย มันเคยทำร้ายร่างกายของแม่อีกด้วย ทำให้ทุกคนในครอบครัวนั้นต้องแยกออกมา ตั้งครอบครัวใหม่ ทิ้งให้โจอยู่ภายในเมืองนี้แค่คนเดียว ส่วนทางด้านของแม็กกี้กับจินนี่ ทั้งสองครับเดินทางมาถึงยังทางออก ซึ่งในระหว่างนั้นขาของแม็กกี้ก็ติดกับซากซอมบี้ทำให้เธอนั้นไปต่อไม่ได้ แม็กกี้จึงบอกให้จินนี่หนีไปก่อน และในขณะเดียวกันนั้นเอง มันก็มีซอมบี้ตัวหนึ่งครับได้พุ่งเข้ามาหาแม็กกี้ด้วยซากศพที่ทับถมกันอยู่นั้น ก็ทำให้ซอมบี้ตัวนั้นมีรูปร่างที่ใหญ่ มันพยายามเข้ามากัดกินแม็กกี้ แต่ทว่าเธอก็สามารถจัดการกับซอมบี้ตัวนั้นลงไปได้ เมื่อฆ่าเสร็จแล้วแม็กกี้จึงตามจินนี่ไป แต่ทว่าในตอนนี้จินนี่ก็หนีไปแล้ว เธอทิ้งเพียงแค่ข้อความเอาไว้บนผนัง โดยคำที่เขียนว่าโกหก ซึ่งทางด้านของจินนี่ที่หนีออกมา เธอพยายามมุดท่อออกมา ซึ่งจริงๆแล้วก่อนที่เธอจะหนีออกมา จินนี่ที่คาใจกับคำพูดของแม็กกี้ที่เข้ามาขอให้นีแกนช่วย เพราะว่าพวกโคแอดขโมยข้าวของเสบียงของเมืองเธอไป แต่ทว่าเมื่อจินนี่เปิดถังเก็บเสบียงออกมา เธอก็พบว่าข้างในนั้นมันยังมีเสบียงเต็มอยู่เลย ส่วนทางด้านของแม็กกี้ที่ตามเธอมาติดๆ เธอนั้นคิดถึงเรื่องในอดีต ซึ่งจริงๆแล้วแม็กกี้ไม่ได้ถูกขโมยอาหารหรือว่าเสบียงไป แต่ทว่าโคแอดจับตัวลูกชายของเธอไป เพราะว่าต้องการให้แม็กกี้นั้นพาตัวนีแกนมาให้กับเขา เมื่อหนีขึ้นมาข้างบนได้สำเร็จ จินนี่ที่คิดได้ว่าถ้าจุดพลุก็อาจจะช่วยให้นีแกนนั้นเห็นได้บ้าง เธอจึงทำการจุดพลุออกไป ซึ่งในตอนนี้ครับนีแกนก็เห็นแสงสีแดงเปล่งประกายอยู่บนท้องฟ้า และเรื่องราวในตอนที่ 5 ก็จบเอาไว้เพียงเท่านี้ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางพวกเราด้วยนะครับ